ไม่ได้เปิดเลยไป ท่านผู้ชมอันนี้คือวัดจุฬามณีนะที่ถ่ายเห็นภาพที่คนมาไหว้เจดีย์นะที่บนยอดเขาที่นครสวรรค์นี่แหละครับเป็นยอดเขาคีรีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนสวรรค์อีกแบบหนึ่งเป็นสวรรค์คีรีหรือเป็นพระเจ้าทรงโปรดลงเมื่อตอนออกพรรษาอะไรประมาณนี้แหละเขาสร้างจำลองไว้ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคนไม่เคยมาจะได้ชมวิวสูงไปด้วย ชมวิวกันชมวิว เนี่ยจะดีดีนะท่านผู้ชม จะดีนะไปเดินนะเดิน อาจจะย้อนแสงไปหน่อยสลัวมัวสลัวไปหน่อยก็ไม่เป็นไร นะให้ชมวิวไปด้วย จะได้สูง ชมมุมสูงก็จะได้สูง มาไป
ไม่เคยมาเลยครับ พูดชุ่มจังเลยนะลูกพูดชุ่มจังเลยพูดชุ่มจังเลยนะ
นี่มา
กินง่ายๆเลยฮะกินง่ายๆ
นี่ท่านผู้ชมนี่จะเป็นประวัติ เขาบันทึกไว้ เดี๋ยวแคปใกล้ๆท่านผู้ชมอ่านเองแล้วกันที่จะอ่านให้ฟัง เหนื่อยเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว นี่แทนประวัติความเป็นมาเนี่ยพ.ศ. 2504โอ้ผมยังไม่เกิดเลย นะ04 07ไล่มาประวัติไล่มาเรื่อยๆมีอะไรเดี๋ยวอ่านให้ทันแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว เดินขึ้นไปดูเรื่อยๆเดินขึ้นไปชมว่ามีอะไรไปตามกันไป นี่ก็ยังอยู่ในนี้นะนี่ประมาณนี้รูปเดี๋ยวพาไปดูวิวแล้วก็ดูบึงบรเพชร ที่เขาว่ามีไอ้เข้เยอะนะบึงบรเพชรเนี่ยตามตำราเลย อันนี้มุมสูงด้านนี้นี่ฮะนี่ด้านนี้ ทีละมุมเลยฮะนี่ท่านผู้ชมจะเห็นมุมอีกมุมหนึ่งด้านสูงที่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นตรงหอคอยนี่เราอยู่นี่มองจากนี้ไปหอคอยด้านหลังมาเห็นทัศนียภาพบรรยากาศต่างๆนะฮะผมบรรยายให้เห็นองค์พระตรงนั้นเมื่อกี้เราอยู่ข้างหลังที่ต่ำนะนี่จะอยู่ที่สูงอีกมุมหนึ่งก็จะมองได้ความสวยอีกมุมหนึ่งแล้วก็ด้านนี้จะเป็น นี่ เมืองนครสวรรค์นะเข้าไป อันนี้จะทุ่งนาเยอะนิดนึงให้ดูมุมทุกมุมเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นพระองค์พระต่างๆครับผู้ชมเนี่ย แสงดีไม่ดีอย่าว่ากันเพราะตอนนี้มันมีวูบมีวาบอยู่ เพราะบรรยากาศเป็นอย่างนี้นี่ก็จะเป็นพระพุทธองค์ นะต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวจะขึ้นบันไดอีกชั้นหนึ่งก็จะเห็นบรรยากาศที่สูงกว่านี้จะพาไปดู นะครับ แต่สูงขนาดนี้แล้วเราไม่ต้องขึ้นโดรนก็ได้เพราะมันวิวสูงมันมีบรรยากาศท่านผู้ชมจะได้ชมไปด้วย
ร้อนเนี่ยร้อนจริง
ร้อนจริงด้วยไหมนี่ วัยรุ่นเขาก็มาเข้าวัดกันด้วยนะ นี่คือบรรยากาศบรรยากาศข้างบน
อุ้ยใครวะ
อ้าวตีครบ3ทีเลยหนุ่มต้องตี3ที ต้องครบต้องครบ3ทีละครั้งแล้วครบ3พระพุทธธรรมพระสงฆ์มันจะขาดองค์ประกอบหรือว่า อันนี้มุมนี้มุมนี้ นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาให้เข้าไปดูมุมนี้ มันจะเป็นศาลเจ้านะไม่ใช่ศาลเจ้าแต่ว่าเป็น ของกงซุยของคนจีนนะเขาเรียงแบบสวยเลยนะเป็นชั้นๆเลยแล้วก็ที่จะภาพต่างๆของนครสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวจะเหวี่ยงกล้องบานที่ค่อยแพนไปดู ท่านไม่ต้องมาชมอย่างนี้ก็เหมือนดูของจริงเลย นะครับเนี่ยค่อยๆให้ดูไปอันนี้เราอยู่ยอดสูงที่วัด คีรีวงศ์เนี่ยเดี๋ยวให้ดูที่นครสวรรค์โดยรอบ เดี๋ยวเราจะให้ดูโดยรอบเลยนะครับ เขาบอกมาถึงแล้วถ้ามาถึงที่เนี่ยให้ตีระฆังนะ3ทีให้ได้รู้ว่าเรามาถึงท้องที่นี่มาถึงที่นี่นะพุทธเจ้าพุทธองค์ก็จะได้โปรดนะขอพรขอโชคชัยนะฮะ ผู้ชมตีไปด้วยกันเลยฮะ ตีเผื่อผู้ชมอีก ครบองค์ประชุมนี่ฮะ ท่านี้ภาพสวยฮะค่อยๆดูมีครบ มาดูมุมนี้บ้าง มุมนี้นี่ดูเลยเดี๋ยวให้ดูทุกมุมเลยเดี๋ยวเขาไล่ให้ดูความสวยงามเราไม่รีบร้อนเราจะได้เห็นนานๆมานครสวรรค์ทีจะได้เห็นมุมทั้งมุมเลยมีอะไรบ้างค่อยๆแพนไป ครับผู้ชมนี่ฮะนั่นนี้ นู่นน่ะน้องทางนู้นเลยเนี่ยที่จะออกไปทางบึงบรเพชรนะฮะเห็นกว้างๆเนี่ย โอ้นู่นทางนู้นเลยนะแต่บึงบรเพชรโดยรอบนะครับเป็นที่กว้าง อันนี้เราอยู่ชั้น 7ละเขาเรียกว่าชั้น 7ของยอดเขาคีรีวงศ์เนี่ยนะครับแห่งนครสวรรค์ นะเขาสร้างไว้เนี่ยมีหลายที่นะที่อุทัยก็มีแต่ก็สูงแบบนี้นะฮะนั่นก็เขาในเขตของอุทัยเทนีอุทัยธานี นะฮะจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ก็เป็นเขตของตรงนี้ทีหนึ่งบรรยากาศต่างๆเดี๋ยวผมพาชมโดยรอบเลยนะไปดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นใช่ไหมกงซุยเขาจะเรียง เป็นแถวเลยนะฮะถ้าเป็น ย่านถ้าเป็นตึกราบ้านช่องเนี่ยโหกินมาหลายเวิ้งอยู่นะ ที่ก็แพงเหมือนตึกราบ้านช่องนะครับไม่ใช่บอกเป็นหมื่นนะฮะซื้อกันเป็นแสนนะครับเป็นแสนเหมือนกันที่ เหมือนซื้อที่สร้างตึกสร้างบ้านนี่แหละท่านผู้ชม นะเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปดูมุมนู้นรอบๆเลยนะครับท่านผู้ชมไป นะครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ชมที่อยู่ต่างประเทศยังไม่เคยมาของนครสวรรค์ก็มาเที่ยวมาชมวัดนี้แหละขึ้นมานี่เลยบอกผมพามาเที่ยว พามาจบข่าว นี่มีองค์พระอีกฮะมาแล้วเขาบอกขึ้นให้สุด ไหนๆมาไม่ได้มาวันเดียวแล้วจะมาอีก ไม่ได้มาได้เรื่อยๆเพราะมันไกลนะครับ บันไดนี้เขาไม่มีราวนะ ที่นี่เป็นภาคกลางนะไม่มีราว นะครับ ให้พรนั่นให้พรนะให้ร่ำให้รวย ให้หายจนหายเจ็บหายไข้ไปนะครับท่านผู้ชมนี่ยิ่งสูงยิ่งสูง ยิ่งได้มุมสูงอีก ชมวิว ไปแจ๋วเลย นี่จะเห็นองค์พระสูงกว่าเดิม เห็นองค์พระสูงเดิมแล้วเห็นหอคอยเท่ากับตอนนี้เท่ากับหอคอยแล้วล่ะ นะหอคอยก็จะมองเห็นเรา ทางนี้เรามองเห็นหอคอยนะ โดยประมาณนี้สวยเหมือนเดิม นะครับ ความสวยงามความสูงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ยังสวยงามนะฮะเดี๋ยวคนท่องเที่ยวนะฮะเขามาท่องเที่ยวนะฮะมาท่องเที่ยวก็มีนี่เขามาท่องเที่ยวเขามาชมวิวนะมาไหว้พระชมวิวดูวิวความสวยความงาม นะ นู่นเลยฮะบึงบรเพชรโอ้แล้วท่านผู้ชมมองเห็นสุดกู่สุดไกลเนี่ยอันนี้ถึงยอดเจดีย์แล้วนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูภาพไกลๆมันก็จะมาถึงไกลๆนะครับ เนี่ยเราก็ปล่อยกัน ปล่อยฟุตยาวๆ นะครับ ปล่อยฟุตยาวๆไปตรงนี้ไม่มีราวคนเฒ่าคนแก่ไม่กล้าขึ้นมานะฮะต้องระมัดระวัง เดินลงมาเลยครับดีแม่เขาลงมางี้ก็ลงตามกันดู มุมนี้ต่อถึงมุมไหน ต่อสไลด์ไป ในมุมนี้มันมาทางหอคอย ตรงนี้ นี่ข้างล่างนะฮะ อันนี้อยู่บนยอดเขาโอ้สวย สวยไม่ได้สวยธรรมดา เรียกว่าสวยสวย คนไม่เข้าใจสวยสวยคืออะไรก็มันสวยสวยแล้วฮะสวยแล้วสวยอีกงี้ ปล่อยไปยาวไปถ่ายไป กับนี่นครสวรรค์นะครับวัดเขาคีรี คีรีวงศ์ ใหญ่เพิ่ม
ตั้งแนวตั้งไม่เห็นมีเสียงแชะ หรือว่าเพี้ยนอะไรเงี้ย เสียงดีด้วย แว่นสะท้อนแว่นสะท้อน
ใช่ของอาจารย์
อ่านหนังสือ
ของอาจารย์ ของอาจารย์ ของ พระจะได้ ของ อาจารย์ จะได้บอก
ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้สูงสุดแล้วครับมาไหว้กันที่นี่นะฮะ
พูดถอด ไม่ไหว
สารีริกธาตุครับ นี่เราถือว่าเราขึ้นมาไหว้
พานเดชา พานเดชา
แก้วมรกตจำลองนะครับ ห้ามสูบบุหรี่ นี่เป็นสาม
สองชั้นไป
ไม่ได้ ตู้ ถ่ายถ่ายไว้ เนี่ยเป็นวันหยุดด้วยนะฮะวันหยุดโรงเรียนปิดเทอมนะครับ ฉันก็พาลูกหลานมาไหว้พระ ชั้น 4
คนเห็นลูฟี่นะ
นี่ก็มุมหนึ่ง นี่เป็นวัตถุมงคลนะ ครับเป็นบรรยากาศที่สบายๆนะฮะ ที่นครสวรรค์นะครับถ้าไม่เคยเข้ามาก็มานะครับ วัดเขาคีรีวงศ์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศพอดีพอดีฮะ แต่มันร้อนฮะมันร้อนใครบอกว่าจะหนาวยังไม่หนาวนะท่านผู้ชมยังไม่หนาวฮ้อนฮ้อนฮ้อนร้อนหลาย นะครับ นี่ครับเขาก็จะมีเนี่ยถ้าก็มีแบบอะไร แบบแสลนหรือเขียวๆเนาะ การลื่นอย่างเงี้ยมาใส่เนี่ยคือการร้อน
ไม่พ่อรู้เออหัวพ่อแล้วพ่อ
มันไม่ร้อนฮะ อย่างนี้มันร้อน เขาเป็นฐานร่วมทำบุญ นะครับ นี่ที่อุ้ย เราเนาะไปไกลแล้ว อันนี้ก็เป็นที่จอดรถเขา สบายๆนี่ครับวัดจุฬามณี นะเป็นเจดีย์ที่อยู่นี่แหละ วัดคีรีวงศ์นะครับ นี่วัดคีรีวงศ์นครสวรรค์ เจ้า นะ มีเจ้าด้วย นั่นอดีตเจ้าวาดนะฮะ อันนี้เป็นงานกฐินนะครับ